อุย้ยตัวนี้นั่นแต่ว่าตดตีนม่ออกทุกคนเจอมาได้เป็นมูืูเดียวอุยออ้ยเสืออุย้ยเฮ้ยนี่นี่ข้อมืออ่มทุกคนโอ้ยงายนี่นนนสบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเท่งเท่งเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้กะมาหาเห็ดทุกคนเอ้ยเห็ด,ดนีกกะห้าก็บ่เคยกินจักเธอนะทุกคน หลายคนก็บลายเอินเอินเฮ็ดขมเฮ็ดหวายหรือว่าเฮ็ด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 เพิงขมนี่หละทุกคนมาหาอยู่อันป้าไม่ิกทางไปบ้านนาเล่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเขามาเมื่อนั้นนะเขามาซื้อหอยมาซื้อหอยละเขาเอเฮ็ดออแล้วเลยเขามาแวเบิ้งเขามาแวเบิ้งได้ทุกคนเอ้ยเมื่อคืนนี่แหละเขามานะเมื่อนี้ก็เลยมาเบิ้งมาหาเบิ้งเยอมากินลองบิ้งคะนะเห็นเข้าคายอะไเห็นผู้เท่าเขากินเขาว่าว่าเฮ็ดนี่นะขมขมก็ไหว่ะ มคือไหวผมกว่าไหวปกติเขากกินวายมันกินดำน้อยนะทุกคนชิมาหาเบิง้งบอมันสีบอมันสีได้บลระหามา่อก่อนทุกคนได้เมื่อกี้ได้ดอกหนึ่งเขาหาเขามาหาแต่เสาเขามาหานแล้วเขาก็สะหานี่กบมันออได้หลายมือแล้วแบบหละบีฮู้ว่ายังสีได้อยู่บ่มื่อนี้กะรอหาะมา่อก่อนยบีบีฮู้ว่าอันเขาหายหรือบ,บ่ให้เขามาหาเขาว่าเขา,ขาบีหายนะทุกคนเพราะว่า มันเขาบิดีปุเด,ดี๋ยวมันอ,อ้อธรรมชาติแล้วทุกคนอันนี้ดอกบานมาทุกคนนี่โอ้ยยิงกองกบิถิบิถาดอกบานมาันทุกคนมากอะอันนี้นะยังยังยังงามอยู่ยังแข็งอยู่มากกเพราะแต่ดอกบานเพราะว่ามันอ้อได้หลายมือคือว่าอะไรเขาก็มาหาคือเดียวหาตามปลาที่นี่มันบ่โอ้ยตัวน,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 นี้เละเนาะ โอ้ยต no oh, ัวนี้นั่นแต่ว่าตดตีนมันออกทุกคนดวงโย่แห้งมืนเสาะม่มันตืมหมดทุกคนเลยเนงามนี่นะนี่ตัวนะ้จังแม่มีแมนด้วสีมันก็ไม่ได้คู่เดียวอ้ยอ่ะโอ้ย สองดอกติดเดียวเป็นดอกเดียวตัวเท้ามันก็นเอาน,นี่ยังแข็งอยู่ก็เ้ยตัวบานมันแข็งเขาก็เอาเนอะนี่นะ่น,น,น,นี่ดูฟอนกำลังทำงานเห็นเห็นเขาเฮ็ดนะเขาตัดตีมเอาน้ำนี่ยังแข็งอยู่ได้คือเฮ็ดต่าแล่้สั่นนิดนี่ก็พรมันบานครับถ้าเราเท่าถ้าเราเท่าความงานยิ่ โตมาเพราะเลี <ersch> Obama, Anda, ่ย oh! บ้างต้องหาอยู <int jo> e> ่เ <adelante> ข้มทางทุกคนเลยไปเข้มทางเลยหายในข้างในเอ้ะชิมจะตึงเฉยไม่ได้เลยนะไปอะฮะเออมันก็อไหลายดอกอยู่แต่ว่ามันมันเละทุกคนนะฮะดอกนี่ก็มันเละมันเปิยไปแล้วนะโอ้ยหมดส้มไปจข้มท่าหมดส้มแล้เก่งเลยสิจ๊ะ หากะเจอมาได้เป <mm um> ็นมูดูย uh> er> ันเดียวอุ้ยเซืออุ้ยเฮ้ยนี่นี่พอมีอ้อเป็นไงยมันอุ้ยยังแข็งอยูทุกคนแบบนี้แหละจิอาเห็ดเห็ดขมเห็ดเพิ่งขมสีแบบนี้แหละที่สั้นต้องการนะอืมข้าตาตีบหนาเพรยังแข็งอยู่ เดียได้แบบพอไปจุสองมูมสามมุมงามเขาก็มาหาคือเดียวทุกคนเลยเพราะว่าเห็นหอยสะหลายอยู่นี่แต่ลายเติบเดี๋ยวไปหาหลอกมืออีกอันดอกใหญ่นี่เฮ้ยอ๋าทุกคนดอกใหญ่ดอกแ งามงามจีแบบนี้แบบเลยเป็กต้้ง,งคงเทอคุณมาเห็นหลารเด้ดอคุณ สี่สามอุ้ยมันออกเป็นเป้าทุกคนมันยันองออกมีมดงามงามมันยัองออกจุ่มออกนันเดียวแต่ว่าสามรอบออกมาก่อนเ่าผัดห่อผัดดึงอันอ้อมาทาง,งาเลยเมืนนะ่อกี้นะตรงนี้ก็อนม,ม,มหาครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ยังไม่เคยกินไมู่ว,ว่าสิรอดดีบ่ะ สองโลกเดี๋ยวสิมาะเฮือสองแก้วคุงนางกินน้ำว่าเขาไปกินขมเลยไปะรอหาตัวนะเขาก็มาหานะทุกคนเขาอันเขาเอ้ยรอมาหาวิ่งเดี๋ยวนี้มาขาวเขาจังว่าอ้ออันนั้นดีที่ทุกคนสมีสมีคือเสียบกบกบกบ ขามาหาคือได้แบบจุ่มๆเดียวแบบนี้นะเล่นๆเดียวเลยเขามาหาห่างบอนอกนะฮะงอืมมีเราทุกคนเอาหินนี่ ดอกคุ้นมากอีเด้มูน่ดอกชมดอกบานคนเดีือดอกนี้สุดแน่นอยู่ง่ายคักเลยตอนนี้ก็ได้ลายแล้วดุกคนเด้อได้แบบนี้แอนตลอดสุดคือสิได้ลายแล้วทุกคนเลยเพราะว่าหงายางไปนะมันยูบบ่ละดอกสองดอกดอกนี้ค่ะ ยึดฟังยึดฟังนั้นก็มีเขาหานะเขาซ่าหา้อเขาซหาได้ดอกเาหาเอยอะเฮ้ยน่ดเาหานะให้ไม่ได้ฟอกหานี่ดอกนี่ดอกนี่อ้าวมเอาดอกนี้เป็นแม่ดอกอีกโอ้ต็มมากจะมเย Oh. โอ้ยมีดองในนั่น,นอ้าวมีทองขัดแลวเนาะมขัดแลาวมี้าอ uh huh. ื้อเรางามๆเลยดองนี้เยถ้ามันเละนะดองน้อยมันกะเลรงเลยทุกคนเพราะว่ามันเละงามเอย่ากสูงน ขาสะหาฮัลโหลสระทุกะคือเขาสิ่งที่าได้ดอกสูงมาจ๊ะนี่ๆๆๆดอกน,น,น,นี้ดอกนี้งามงามหลายดอกจบทุกคนเลป่านนี้ไปลองหาตึมไปเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาสิได้เต็มกระตาบ่เพราะ,ะว่าเขาต้องหาให้ไม่เต็มกระตาน้ำพนตกก่อน านะว่าเหาก็ยังสีฟ้าเหมือนเมื่อหน่ายดกคนเอ้ลูกกาดอืมนี่ตัวนี้นะได้เต็มกะตานี่ค่อยเอาเมื่อกี้นะสองดอกเห่งเดียวทุกคนงามงามเขามาหาแต่ว่าเขาเมื่อแล้วน่าจะไม่ได้นาะเขาได้กรเต็มกะตาเขาสะแต่ว่าเห่าเราบไม่ได้ซะหาเลยไปเลย มาทุกคนตอนนี้ก็หากกระมาจะหนาไปดูปลากกมาจะทางห็ดแล้วกันกกนะกะจะไม่ให้กินเขาบอกเน้นน้ำเลยทุกคนเลยแต่ก็ยังข่มก็เพราะว่าามันให้ข่มอ่าทุกคนตัวบานมันนะเละน่ะเละนะเอาเลอะหิมนะตัวบานมันน่ายดอกคือแปลว่ามาแล้วก็มันทับเดียวแล้วก็มันอันนะั้นนะทุกคนเอาสีเลอรเอาตัวอ,อ่อนอ่อนมัน โลต้าเดียวคนเลยจแกงกงคอจะกินเคยแกงนะโลแล้วก็เย็นนังบ้างมันเละไวเพราะว่าเขามา้วก็คนตุกอีกอย่างก็มันกระโอนมันทับเดี๋ยวมันทางนากมาเลน้อยใช่ไหมเออคนอ้คนบลน อืมอือ็ตัวสักกันตัวยังงามชนี้มากันนี้ยังนุ่มเลยตัวที่ว่านมันงามเป็นหมูกระจูขึ้นหม่นะะขอหาฮดละุกหฮดระมกก็ร่างอ้อเดี๋ยวไปหาฮีละงกอีกจับป้ามันจุนายยามันหัวยไดิกันชบแล้วนะไปเดินแทกแล้วอย่นีง จอให้พ่อแพ่งให้เรางกโลเศนหกเศนเจ็ดได้ไหมบางบอล็สมเศนเยอะไปหาบ้านใหม่เขอบ้านใหม่กำลังอีพลอยยังรู ü, ่ก็ไ <uss> ด <UC S> <els> uh, ้จากบอลอะไรก็ได่ยูอ้ยตัวนี้แข็งนคักอีแซ่บกเฮหดตาอีเอาไปเอามาให้เราแต่ว่ามันมัน้อลงเลอะบนออีะไรอามีเก่ก็ยเป็ดแสอ ไล,ลยไปโลยิเก,อกนะ่อุ้มลงไไปมาโออเอกตานะี่ไงไดกินประมาณเคกตาน่ะตี้แกนุ่มมีมะอ้าเละวล่ายอันนี้นะแขงผกรตุวแข่งห่อยเดียวนะเลือกอาจจะัวอ่อนเลือกอาจจะตแข็ง ตัวนี้ตนเอานกแข็งแข็งตองพ่อแล้วเขาจะบีเก็บดอกเทามมนะนงดอกเทามันร้ายหลายอยู่านะพราะเขามีเห็นมาเรีแล้วสตูเก็บมาตั้งแต่นี้นี่นะคะดอกแข็งเขาหานะแม่เห็นเขาหาที่คิดนะดอกตัวนี้ติ้ติเดียวอยู่ดอกจุดำดำดำนะมา ดนเห็ตดตาบดอกหนึงตาบเนี่ยตืยตอาใกล้เห็ดบบกะอยูในตะปาทุกคนเขาล้างน้ำเแล้วก็เลอะเลอะตัวเปื่อยเล้างน้ำก่นอกน,ญญนเปื่อยล้วก็ได้ตอนนี้นนมาชิมต้มก้นน้ำนีมต้มมาาันนีัน้ำ่เขาเอาเลยทุกคนทีน่เคยกคนิกน่นะองบง โมอหัวเลยทุกคนเดี๋ยวหัวสมายนี่น,นั่งหอมด้ยแต่ดูท่ากุ้งละาสมันจะเหมือนที่เราคิดเลยไอ้หียอ๋อนาะันนอย่างสิตรงีบะหนึ่งทุกคนอื นี่มันจะแซ่บดิเห็นเขาต้มนล้วเสิร์ขี้เถาแต่ว่าเผาหน่ยไม่ได้เอาขี้เถาเสิร์ฟเลยเห็นเขาวาเย็นน้ำมมออหมดเลยลงมรนี้ต้มอีกอบหนึ่งตัวน,นี้ก็เดือดอีกแล้วทุกคนถ้าเขามันอีกจังน่อยจึงมาผงกินเนาะมิคุว่าสิเป็นกินบ่นมะนงเดี๋ยวสิลองชิมมันก่อน เดี๋ยวจะมาลองชิมกันก่อนทุกคนค่อยจะเป็นคนนึงที่แบบว่าบีกินขมกินขมนี่จะแบบถ้าเป็นวายนีนกับบีถ้าบีแบบบีปรุงอรีอยรอแม่ว่าแบบย่อหวานน้เขาบ็ไปกินไหมกินเริ่มมาเลย เดี๋ยวสิเฮ้ยแกแกลูกนั่งลูกมาชิมเดี๋ยวจะเอิญเขามาลูกมาชิมลูเบิ่งเพราะว่าเขาคิดโตเขาว่าเป็นเห็ดหวานนะมันนี่ไปเก็บเห็ดหวานบอกว่ามันนี่ไปเก็บเห็ดหวาน <c oughs> ต้องมีคนให้ได้ถ้าขมขนาดนั้นนะอืออ <c oughs> <c oughs> ผมแบบอ่าขมขมคือวายเ่ยแบบคือวายดิบคือกินนวายดิบนี่ทุกคนแต่ว่ามันคือกินจำเจวก็น่าจะได้อยอเดี๋ยวสเสิ้นหลานลงมากินก่อนทุกคนพอเลยดอกหนึ่งแอะพอไปต่อวิวายแล้ว วันนี้ืันนี้โ no, no. no. น่โนกินเห็ดโนกินเห็ดแล้วก็จะบีจะบีเก็บอีกตลอดชีวิตถ้ามีเก็บมาขายเนี่ยคือบีเก็บถ้ากินเห็ดลงมุกดีกว่าโคตรขมแบบถ้าถามว่าขมสุดเลยเต็มซิฟเฮร้อยไหมขมเกินตั้งแต่กินพี่เลยที่ว่าขมนี่เนี่ยขมซัายาปลาหรือว่ายาพี่เลยซาลาห์ผัวป้าวันนี้เละอ๋อ โนนไปต้มเดี๋ยวไปต้มมีกินดีกว่าถ้ากินอันนี้นะมีไวเดี๋ยวจะไปต้มมีทุกคนขมแบบแบบมันนอกมันลวกะเป็นแต่แบบกรุบกุเป็นแบบมันๆนะนะตุกันข้ามเลยย่อมย่อมถ้าเลื่เหตุกินได้ทุกคนเดี๋ยวอ่าพืเลตก,กินได้แล้วเขามาเมนในเด้อเขาหาได้ขายที่ไหนแต่ว่าโอ้คือเยอะมากอย่างนี้เราเป็นอันเนี้ยขมแบบที่สุดในโลกก็ว่าได้ กินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวซีเฮออีเมลกินลงงงเพราะว่าเมว่าสจำเจ้วกินแต่ว่าตอนนี้เราค่อยค่อยบีเอาแล้วแหละเดี๋ยวป่งไว้ด้ทุกคนในคลิปนี้อันสิกินเนอุ่นแทนนนโนเฮตเตอลงต่อคมแห้งบีไวมาทุกคนหารายผู้ซิมคนที่สองแล้วเนาะเผ็ดพึ่งเห็ดเพิ่งหวานอนี้เนาะเย็บมาฮูว่าคำตอบว่าเจปีซีโตวานนเลมาว่าจาจายังธรรมาจายดิสินเดปี เดี๋ยวนังท่านี้เด้อเดี๋ยวไปเอาอให้สินักสิงคนปร์สองของทัพห,าหวานนะมัน่าจะเส็ดบีนอ่ะกินมอนัอนยังไงมันเดี๋ยวมาบ้างว่าสาองปเเีเราจะตอบมันยังไงเออกินมันเยอะนั่ยอังกินมันเย

กินไปดอกกูกินมีห่อดอกนึงซ้ำกูจับำกูมากกูนั่งคิดในใจกูว่ากูมากินแล้วมันต้องคอยคิดว่ามากินแล้วมันต้องยำแบบปเปลนเปลนนะทุกคนพอการทำความนึ่งแบบป๊ออย่าปลาขึ้นโหลเลยก็ต้องเย <laughs> อะซาจ่าเคยกินแล้วก็เลยบอยกซาจ่าไม่น่าจะไปเจอว่าเห็ดเพิงขมมันนะเห็ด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 เพิงหวานอันนี้นะมีแม่เห็ดเพิงเห็ดหวายข <laughs> มอ่ะลองเทเป็งหวายกับเห็ดนี้อันเลออันเลออันเลอขม มเนออเาวก็เฮไวยนี่อันเลอขมไวก็เขมอันเลอขมกว่าเดีวไ่เลอขมเอออ๋อณถามว่าเลอะขมกว่าเด็กกูจะไม่เลอเฮิดไววาลฮะ้วาเละไดิเลเคือองเลเนาะยังไล่ทำไมกะทะเลาะอื่นตัแรกกูไหมกูว่ากอากลับนเาง่า้ ทาส่วนตรงทาอีกแล้วห้อมนะพ่อแม่สอตามไม่เคยมาตาแม่ทั้งหมดนี่หนักนี่ฮะจุกเน้นนะลาบอัอนลาบเป็นเห็ดทุกคนคลิปนี้ขอลาไปตรงนีญญ้แล้วพี่น้องเดี๋ยวไปพบกันคลิปใหม่คลิปนี้ขอจบไปตรงนี้แล้วเพราะว่า พี่ใบ้ข่มป้าบายพอกันพี่ไม่ขอบใจทุกคนที่้ำมาที่ตามเด้อ